เดี๋ยวมันมีสะพานตรงนู้นไปต่อแถวสะพานเร็ว
เดินช้า
วนลูกอ่ะไม่เป็นไร อุ้มน้องหน่อยอุ้มน้องหน่อย วนลูกวนวนกลับไป
ๆมานี่ลูก ไปหาป้าไปหาป้า วัดวัด จับเอา
ไปรอก่อนรอก่อนรอก่อน
จับเอาลูก
ไปอยู่ รอเบบี้ก่อน
ไปวิ่งตก รอรอ เอ้ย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  อีเดินลงน้ำอ่ะ
เดินเลยพี่เร็ว เดินเลยลูกเดินเลย โอ้ย เดือดจัดจัด
เบเบจับไปดีลูก
เชือกเหยียบไว้ก่อนน้องอัน
เออ นั่นแหละ นั่นแหละจับตรงนั้นไปเลยลูก
อ๋อ โอ้ บอกลูกเลยว่าพออันนี้เสร็จไปวิ่งโฟมเลย อันนี้เหรอ เขาก็เอาไปวิ่งโฟม
ตาตาตาไม่โยกลูก ตาไม่โยก
ไอพี่ รอก่อนรอก่อน ช้าๆทีละคนที่ลุกไปค่อยๆไปน้องยังไปไม่ได้รอก่อน ช้าลูกรอก่อนนะช้านะไม่ต้องรีบนะ
อ่ะอ่ะ
เออ
โอ้
อุ้ย อดอดดูจะตกหรือเปล่า
ออกแล้ว
เหนื่อยไหม
เอาตามน้องเลยลูกตามน้องเลยไป
จับแน่นๆก็พอ
เอาจับให้แน่นแล้วกัน จับให้ดีนะจับให้ดี เออ
น่ะน่ะน่ะอวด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 
เหยียบเชือก เออเหยียบเชือก เหยียบเชือกเหยียบเชือก เดือดจัดจัด โอ้ยเดือดเหลือเกิน เดือดเหลือเกิน เออจับไปเดินไป เร็ว เดิน เดิน เออเดินเร็ว เออเดินเลยเดินเลย เร็วเร็วเรายังมีสถานีนึงเร็ว เร็วข้างหน้าสนุกด้วยเร็ว มาเร็วข้างหน้าสนุกด้วยเนี่ยเร็วเร็วดิ
อ๋อไหนเสร็จแล้วเดินไปนู่นไหน
ไปไปเลย แจม แจมแจม ไปเร็วไปต่อคิว